วางปุ๊บนี่
จริงนะ
อยากได้เลยใช่ไหม
คือแบบว่า
วางปุ๊บแล้วแบบว่าอยากจะซื้อเดี๋ยวนี้เลยเพราะมัน
เกี่ยวข้องกับมือถือทั้งนั้น
ใช
นะ
จริงๆมันเป็น่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆนะเนี่ย
คือทุกวันนี้เนี่ยเป็นปัจจัยที่โอ้โหสำคัญสำหรับคนเรามากนะฮะนะกระเป๋าเงินออฟฟิศเคลื่อนที่อะไรโทรศัพท์ติดต่อทุกอย่างเนี่ยมันอยู่กับโทรศัพท์มือถือทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ
ฮะ
ถูกค่ะ
ถ้าแบตหมดนี่จบ
ใช่จริงๆทุกวันนี้หนูก็เป็นอย่างนั้น
ถูก
ใช่ไหม
มันจะมีความตกใจมากถ้าไม่อยากให้การใช้ชีวิตคุณสะดุดค่ะต้องมีสายชาร์จติดตัวไว้ตลอดนะคะอย่างแบรนด์
ครับ
RIZZ
ลิส
นี่นะคะเป็นแบรนด์ที่ขายอุปกรณ์เสริมมือถือใน 7-Eleven แล้วก็ร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศมานานกว่า10 ปีแล้วนะคะแล้วก็มีสายชาร์จให้เลือกเยอะมากด้วยล่ะ
ใครที่ชอบแบบชาร์จเร็ว
อืม
นะฮะแนะนำชุดชาร์จ RIZZ 20 วัตต์ฮะอันนี้นี่ลิส 20 วัตต์
ครับ
ชอบเลยอันเนี้ย
คือตัวไหน นี่เห็นไหม
แบบเร็วเนี่ย
อันไหนคือ20นี่อันนี้คือ RIZZ 20 วัตต์ถูกต้องไหมฮะอันนี้คือ
อ่า
RIZZ 20 วัตต์เนี่ยมาให้ครบเลยนะฮะทั้งอะแดปเตอร์สายชาร์จชาร์จได้ทั้งแท็บเล็ตทั้งสมาร์ทโฟนเหมาะกับชีวิตเร่งรีบราคาเท่าไหร่รู้ไหมลูก
เท่าไหร่ฮะ
299 บาท
เนี่ยราคา
ไม่แพงเลย
229 แม่
ดี 229พี่อย่าไปเพิ่มราคา
200 229
229
เขา
229บาท
นะคุณผู้ชมนะแล้วก็มีชุดชาร์จสุดคุ้มชุด
229
5 in 1 อันนี้คุณผู้ชมมีสายชาร์จแบบ3หัวไปเลย
นี่
อื ม
Type C นะคะ Lightning แล้วก็ Micro USB พร้อมหัวชาร์จทั้งแบบชาร์จกับปลั๊กก็มีชาร์จในรถก็มีครบจบในกล่องเดียว199 บาทนะคะหรือว่าจะเป็น Car Charge 38 วัตต์อันนี้เป็นแบบขนาดชาร์จแบบกระทัดรัดติดในรถเอาไว้ได้เลยค่ะชาร์จพร้อมกันได้ทั้ง2ช่องนะคะทั้ง Type C แล้วก็ Type A อันนี้ราคา229 บาทค่ะ
29
สินค้าทุกชิ้นได้รับมาตรฐานนะฮะการผลิตพร้อมกับรับประกัน1ปีวางใจได้
อืม
อืม
อย่างแรกเลยเราจะซื้ออะไรเนี่ยปลอดภัยไว้ก่อน
ใช่
ใช่
อันนี้ต้องปลอดภัยแน่นอน
อันนี้สำคัญที่ชาร์จนี่สำคัญ
สำคัญ
นะฮะแล้วที่สำคัญเนี่ยวันนี้ตัวท่านเองสามารถไปหาซื้อได้แล้วที่ 7-Eleven ทุกสาขาร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศเลยนะฮะ
อ่ะ
นะ
นี่
แม่บอกเขาทีราคาเท่าไหร่นะแม่
100 วัตต์
229 บาท
เออ
229
อันนี้ใช่ไหมคือ229บาทถูกต้องไหม
อันนี้199 บาท
อันนี้ 199 อันไหนคือ229อันนี้2อันเลย2อันเลย229บาทนี่อันนี้นะว้าย
5 อันเนี่ยค่ะ
นี่ชาร์จได้ไว100 วัตต์เลยนะ
ใช่
5A 100
ถูก
เร็วดีค่ะ
วัตต์ แล้วนี่
มันต้องชาร์จเร็วๆเดี๋ยวนี้มันหมดเร็วอ่ะ
ใช่
มีหูฟังไร้สาย
ชาแล้วจะสวยเบลล่า
อันนี้อะไร
ถูก
หูฟังไร้สายแค่359เอง
นี่ไงหูฟังไร้สายก็มีแล้ว359
นี่เขาบอกเบสแน่น
โอ้ อันนี้ดี
เบสหนักสนทนาชัด
เพราะจริงๆเดี๋ยวนี้พอมันมีไม่มีเรื่องยามันใช้สบายเนาะใส่ไว้
อ๋อ
ถูกนะนั่งเดินคุยไปเรื่อยๆ
เลยจบ ปลอดภัยด้วยคุณ
เนาะ
อืม
อ่ะ
ครับ
ไปคุณวิ่งเถอะ
เดี๋ยวไปก่อน
พี่อุ๋ยไปแล้วเหรอคะ
<laughs> เจอกันครับขอบคุณครับทุกผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะพี่อุ๋ย
ขอเสียงให้พี่อุ๋ยหน่อย
<laughs> วัยรุ่นแช่ว่านนะเรา
พี่อุ๋ยวิ่งดีๆค่ะพี่อุ๋ย
พรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่ก่อนเคารพธงชาตินะฮะวันนี้ไปกันก่อนแล้วนะสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
ขอเสียงหน่อยค่ะ